สาเหตุที่หุ้น POPMART ทำผลตอบแทนเกือบ หก เด้งภายใน หนึ่ง ปี ปีที่ผ่านมาหุ้น POPMART พุ่งไปถึง หก เด้ง กลยุทธ์อะไรที่ทำให้ POPMART เด้งได้แรงขนาดนี้ MONEY LAB พามาคำตอบกันครับ อย่างแรกคือกลยุทธ์กล่องสุ่มหรือ Blind Box ที่ทำให้ทุกคนอยากสุ่มตัว Secret และสร้างความน่าตื่นเต้นให้กับผู้บริโภค สอง คือการออกแบบตัวละครที่มีเอกลักษณ์ โดยการชักชวนศิลปินและผู้ออกแบบชั้นนำที่มีศิลปะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาออกแบบให้มีความน่ารักกุ๊กกิ๊ก และ สาม คือความเข้าใจในพฤติกรรมผู้บริโภค เพราะ POPMART รู้ว่าคนยุคใหม่ต้องการสินค้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตน และมีความสนุกไปในตัว ซึ่ง สาม ปัจจัยนี้เอื้อให้ POPMART มีอำนาจในการตั้งราคาสินค้า และยิ่งทำให้ POPMART สามารถสเกลได้อย่างรวดเร็ว ผ่านการขยายสาขาและการเพิ่มตู้อัตโนมัติ สะท้อนมาในผลประกอบการของ POPMART ที่เติบโตแรงทั้งรายได้และกำไร หากเราไป search ใน Google Trends ก็จะเห็นว่ายังมีกระแสของการ search คำว่า POPMART ที่สูงมากอีกด้วย และนี่คือ